อ่ามาหาเยี่ยงเขียดครับบัดนี้ เห็นบ่เขียดนั่น
เป็นโคกโคก
เออ หาอยู่หากินครับเขียด เห็นบ่
เต้นมากแล้วครบเลยเสียตัง
อุ้ยขายอย่างไร
แน่ มันหกบ่เห็นละบัดนี้
เขียดเขียด
เขียดครับเขียด เห็นบ่เห็นโตเขียดบ่
เห็นอยู่หกขีดอยู่ อ้าวจับอะไร
ปวดหัวแต่โคกโคกเขียดขีดโตเขียด
โคกอยู่นั่นมันหน่อย
อุ้ย
จับอะไร
เขียดมีแต่เขียดขายาวโอ้ยเนาะ
เขียดหน่อยแล้ว
เว้ยแต่โคกโคก โอ้โหนะ
เขียดมีแต่เขียดขายาวเขียดนะเขียดเงาบ่
นี่บ่แม่ว่าน โอ้โหเบิ่งมันสิไต่มันเขียดอยู่เขียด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 
อืมมีแต่เขียดเงา
เขียดน้อยเขียดน้อยน้อยสมซื่อ
เขียดหลายครับเขียดหลายมามา เขียดเขียด
โอ้ย
บ่เห็นตัวเขียดบ่
หลาย
นี่นี่นี่ตัวนึง
มันตัวบ่ใหญ่นี่
เขียดครับเขียดมามามา
เนี่ยไปหมองอื่น ว้าย
มันก็ เออมันก็ตัวหน่อยใช่ป่ะ พูดเต้นมาบักหลายนึงได้อาจ
น่าจะมันเขียดตัวน้อย
อืม อ่าไม่ต้องไปไกลเลยเก็บเอาอยู่นี่ อ่ามันก็เต้นดองๆมาแต่ว่าจะคูบไปบ่ ไปพยายามไปทางคุณวะ
เบิ่งเขียดครับอู้ยหลายครับ แต่มันตัวน้อย
เนี่ย
หลายหลายครับเขียด มันตัวน้อยครับโอ้
ได้อาจเลย ไล่มาให้เก็บเอาเก็บเอาไปต้องย่างไปทางอื่น
เขียดครับเขียด โอ้
ลูกมันบ่
เขียดหลายครับ แต่ว่าตัวน้อยครับ
ได้ละสองคน
เขียด
นี่ว่าน ตัวใหญ่อยู่บ่
ได้มันไปหายังก็เป็น
อ่ะมาเบิ่งครับนั่นนั่นนั่น อ่าครับ แนวใส่นะครับเนี่ย
อาเพิ่นล่ะยายอาจบ่
แนวใส่แนวใส่
แล้วก็มากินน้ำข่อยด้วย
กินบ่เบิดยังหวะ
อ๋อหมูห้อยเมื่อเช้านี่ น่าจะ
โอ้ยเขียดหมูมันเต็มนี่เบิด
มืดครับคนมาหาอย่างน้ำกันนะครับเนี่ย นี่ นี่นะครับ
โอ้ย ตัวเดียวนี่คูบอยู่สามเถื่อ
โอ้หมูแลนนี่เลย
อืม
เขียดหมูบ่ได้จักโตว้าขาขาด
อืม อ่าครับได้แล้วครับเขียดเนี่ยมามามาเบิ้งเนี่ย
โว้ย หามึงเอ้ย
ได้แล้วครับเห็นบ่
เขียดตัวเดียวก็จับยืดขึ้นเบิ่ง
นี่แหละตัวเขียดบ่
เนี่ย
เบิ่งตัวเขียดเด้อผู้ใดบ่เห็น
เห็นบ่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมไม่ใช่ยาแท้โว้ยผู้ใดฝนสิตกละมื้ออื่นบ่ใช่ฝนเป็นหยัง
เห็นบ่เนี่ย เขียดครับเนี่ยเนี่ยเบิ้งเอาครับ
เนี่ย
ตัวน้อยตัวใหญ่แหละเนี่ยเบิ้งเอาครับเนี่ย
ตกลุมตกบ่อน
อ่า
อะไรเนี่ย
ฮ้อนครับเขียดบ่ออกเลยมื้อนี้
มันต้องมื้อคืนนี่เนาะมื้อนี้
คุบอยู่
เห็นบ่ครับน่ะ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  เขียดครับ เห็นบ่ครับนั่น เขียดครับเขียดนั่น อืม หาเงี้ยงเขียดหน่อยครับ
เนี่ยมันลูกไม่มีนาฬิกามันเลย
คนมาเยี่ยงน้ำกันนะครับของทั้งลุมผม แสงไฟทั้งหมดก็เป็นหมู่บ้านครับ
ติดเหือนมันละบัดนี้
หมู่บ้าน
บัดนี้อยู่กลางอยู่ตะเวนออกไปกับเหือน น้องเอ๋อคำแปงเอ๋อคำแปงอยู่กลาง แล้วว่าเหือนน้องเอ๋อคำแปง
หาเยี่ยงเขียดครับเมื่อนี้โอ้ย ห่อนเอาครับ ห่อนเอาห่อนเอา
กันหั่นตัวเนาะ
อ่าได้เขียดโม่แล้วครับนี่เห็นบ่เนี่ย เขียดโม่ครับเขียดโม่ เห็นบ่ มือนี่ฮ้อนอ้าวครับมีทั้งเขียดโม่เขียดน้อยครับ คนก็หลายครับสี่หาคนครับมื้อนี้
เขียดบ่หลาย อืมบ่มีเขียด
อุ้ยตัวประทันตัวบักใหญ่นี่ตดออก ก้มคุดคุดเขียด บ่ถือตดออก
โอ้ยพ่อรวยตัวนี้
นี่ครับได้เขียดโม่ครับเนี่ย นี่
ใหญ่มันเป็น
เห็นบ่ครับ
อืมดงมัน
มากินน้ำเฮ้ยมากินน้ำสิขวดกุจีนี่
นี่ได้เขียดหมูตัวหนึง ว้ายฮอด ประกาศเต็ดที่นี่นะ
หาต่อครับบัดนี้หาต่อ
น้องไว้ประกาศเต็ดเขียดหมูจอยตัวหนึ่ง ไว้อร่อยมาได้ควร ไปบ่ได้ หมอคือให้อีตุ่มมันให้เดียวนะโอ้ยลายนี่
หัวเหี่ยว
มาหาจุดจีนะครับอยู่ในกองขี้ควายครับบัดนี้บ่ได้เขียดแล้ว เอาคู่แบบครับ หากินแบบบ้านๆครับบ่ได้เขียดก็เอาจุดจีครับ มาหมุนอยู่ในกองขี้ควายเนี่ย เอาให้เบิดครับ
อันไฟแดงๆคอกงัวบ่
ของกินอีสานครับแนวใดกินได้คือเอาครับ
ไป
คอกงัวบ่
เนี่ยเห็นบ่ครับอยู่ในขวดเนี่ย
ของงานอยู่บ้านน่ะบ่
นี่นี่คอกงัวคอกอยู่
ไป
ของงานลงโอ๊ตพุ่น
มันมีได้เขแค่คำวังฮะ
ไอ้ว่าของงานลงโอ๊ตก็ยังอยู่บ้านพุ่นอ่ะ
ไปไปไปหาหมองมันนี่คนนะ
อยู่บ้านเลยไอ้นั่งใหญ่ๆน่ะ
มันเด้อแล้วนี่มันสิบ่ได้
อ๋อย้ายมองครับบัดนี้ ย้ายมองย้ายมอง บ่ได้มองนั่น ไปมองไม้บัดนี้
เรื่องของมันเปิ้นเขาอยู่นั่นเป็นตาย
ย้ายมองย้ายมอง
แต่มันไปมันเพื่อนก็เข้าให้นอนของวันมัน ตายอยู่ในห้อง
ไปลูก
เอานั่งนอนไม่นอนตรง
เออร้อนเรามือวันพระเราก็ไป
ย้ายมองเออมืดขนาดครับ
เราพูดกัน
มืดมืด
ว่าพระไม่ถึงจะเป็นเป็นเติมก็เพราะว่า เพราะว่าคือแบบเติมก็จัก แล้วแต่เพราะว่า ไล่เสื้อมันจะมา เพราะว่าแล้วก็เหินมันจะอยู่
ย้ายมองครับย้ายมอง อ่าย้ายมาหมองไม้ครับบัดนี้ ผ่านเถียงเขาเจ้านะครับเสียงหมาเห่าสนั่น อ๋อ ผ่านเถียงเขาเจ้านะครับ ไปขอกินน้ำเขาเจ้า
เมื่อคืนนี่ว่า ตาเย็นแท้อันหินเพิ่นว่านอนต้องการที่แหละจังมื้ออาบเพิ่นว่า นี่แหละเพิ่นชวนนอน
อ่าหมองไม้ครับบัดนี้เห็นบ่น่ะน่ะน่ะ อ่า หมองไม้ครับมา
นี่อาร์ตเอาไว้
เอาลงแล้วครับ
มันตัวหนาพวก เลือกเอาเลือกเอา
มาก็ได้นี่ใช่ไหม
นี่ครับบัดนี้มาหาหมองไม้แล้ว นี่
มาก็ได้ กันนี้ล่ะ
อ่าเขียดครับเขียด
มาก็ได้บัดนี้
เป็นจำดาบตุบตับตุบตับอยู่
เขียดครับ
มีไงก็มีเลือกเอา
โอ้
ว่ามันน้อง
เอาถุงนี้มาแข่งเอา
ว่า
เขียดครับเขียด
อันนี้ยังไงอันบักซันมาสอนเจ้าทิม
นี่
ตอนบ่ได้
ได้อีกครับอ้าว
ยังบ่ได้หนูนี่
มาลงครับบัดนี้
มันยายเทิงว่า
มันอยู่ใต้ใบตองเนาะ
นี่
มันยายเทิงไปสองบาทผมก็เอา เครื่องคุกมาทำ
โอ้ยไป ไปเอียง
เขียดน้อยครับ
มันไม่ใช่เป็นของ
นี่
เอาเรื่องอะไร
อืม
โอ้ยเอาจะได้
อันนั้นน่ะตัวใหญ่ไปเลย
อืมไม่บ่ได้หรอก จ้าบ่เห็นมนนั่นน่ะ
แถวนี่บ่
อ่าได้อีกนะตัวหนึ่งนะ
โอ้ย
เห็นบ่
แต่ยังเป็นเขียดค่ะค่ะ
อืม
เขียนหน่อยมันตัวใหญ่ เป็นไปแล้วถูกเหยียบนะ
เขียดครับเขียด
หมาก็มานำ
มาหัน ว่ามันยังมันกินเลย
อุ้ยเอาป่าเป็นกำกำ
เขียดเขียดครับเขียดนะตัวน้อยครับ
ข้ามน้อยโว้
อุ้ยบ่แม่นเป็นกำกำอยู่สิ
ผู้ชายลูกแม่
เขียดครับน่ะน่ะเห็นบ่
คนหนาน้องก็คือบอก โอ้ตายอันนี้คืองานเอาเถอะ
เขาไปอัดอยู่หูคนบอก
คุณยายถึงว่า
ตาห้อง
มีบัดผู้หมอง
แม่นบอกคุณรู้มันรถติด
บอก
เห็นบ่ครับเขียด
คุณยายถึงว่ามันมันบ่อัน มีหมุดมันเหม็น มันเหม็นขวก นั่งเป๊ะแปะแถวนี่เขียดเหม็นเบิด
เขียดครับเขียดเห็นบ่นั่น
ผูกไปถ่ายเอาอยู่ป่าผูกแต่โคโคไป
เขียดครับ
ไปถ่ายเอาอยู่ใบใหม่โอ้ยเป็นไง อยู่ห้องเพิ่นยังมีตัวใหญ่ด้วยเนาะใบใหม่
เขียดครับเขียด
พูดไปเบิ่งถูกถูกตัวไหน
เขียดครับ
อะไร
โอ้ย ฉันก็โตเขียดได้หน่อยผมก็บ่ได้แล้วฮะ
แนมแนมจะมาถ่าย เป็นแถวอยู่
ว่า อ่านะใช่ไหมอ่าตาย คือการตรงนี้ตรงนี้กินหนักใจ เพราะมันมันก็บกปลากัน
เบิ่งครับเขียดเต้นครับเขียดน้อยครับ
ไม่กิน มันปลา น่าไปตัวนี้กัน ปลาหนักเลยค่ะ
เห็นบ่ครับเขียดเต้น
เออทำเลย เดินกันหน้านู้นก็ไม่ถึง
เขียดครับเขียด
ทำไมว่าตาจะเป็น
เห็นบ่ครับเนี่ย
เออ
นี่
มันเน่นเลยค่ะ
นี่ครับเขียด น่านครับ
มันก็จะขวางตัวใหญ่มันก็เต้นขึ้นสูง
ขนาดมันก็เป็นพ่อเฮิงนะ
เตือนให้คนมาหาแย่งเขียดครับผม
อืม
ไปเมื่อครับบัดนี้ เมื่อเมื่อ เมื่อแล้วบัดนี้เมื่อแล้ว เมื่อเมื่อ ไปเมื่อเมื่อบัด เลิกแล้วไป ทางดำแล้วบัด อ่าฮอดบ้านแล้วครับบัดนี้ มาเบิ่งเขียดนะครับ ได้หลายปานใด อ่ามาเบิ่งบัดนี้ อืม เขียดครับเนี่ย ตัวนี้อีกนะครับ เห็นบ่ครับ เขียด